Yellow อืม
เอ่อมีดอ่ะ
อีโต้
แต่พูดก็พูดนะ พอกรใส่แว่นสีเหลืองเนี่ยหล่อนะ
ตั้งโล่ อ๋อเหรอ
อย่างพี่กันเนี่ย แว่นสีน้ำเงินเนี่ย
ครับ
ใส่ตัดกับส้มเนี่ย ถ้าไม่ใช่แว่นโอนี้ทำไม่ได้นะ ส้มน้ำเงินเนี่ย อย่างวิกเตอร์เนี่ย อ่ะ ชมพูเนี่ย เหมาะกับหน้าแบบหวานๆแบบวิกเตอร์มากเลย อย่างโชกุนเนี่ย
อ่ะ ยังไง คนนี้ยังไง คนนี้ยังไง
คือกรอบแว่นเขาเนี่ยจะมีความแบบ ว้าวไฮเลยล่ะ
เป็นเป็นลายกระ เป็นลายกระ
เป็นลายแบบเหมือนแบบ
ลายกระ
มันคือ
เป็นลายกระแมว
อุ้ยมองใกล้ๆแล้วสวยมากเลยอ่ะ
ลายกระ อะไรกันครับเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ทุกคนกรีดอะไรกันไม่ทราบ
อะไรเนี่ย
ทุกคนเป็น ทุกคนเป็นอะไรกัน